ทุกคนครับ ทุกวันนี้ในการทำงานด้านการเงินและการลงทุนนะครับ เรามักจะได้ยินคำว่า IC IP รวมถึงคุณวุฒิวิชาชีพอย่าง CFP และ AFPT อยู่เสมอนะครับ และเขาแตกต่างกันยังไงรู้ไหมครับ ไปฟังคลิปนี้กันเลยครับ อันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า IC และ IP เป็นใบอนุญาตนะครับที่ออกโดยกลตนะครับ โดยผู้แนะนำการลงทุน IC หรือ Investment Consultant นะครับ ก็คือผู้ที่มีหน้าที่ช่วยให้ข้อมูล และแนะนำการซื้อขายหลักทรัพย์ และสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ ส่วนผู้วางแผนการลงทุน IP นะครับหรือ Investment Planner นะครับ นอกจากให้คำแนะนำเหมือน IC แล้ว ยังสามารถวางแผนการลงทุนโดยเฉพาะเจาะจงให้สอดคล้องกับความเสี่ยงและเป้าหมายของลูกค้าได้มากกว่าอีกด้วยครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของคุณวุฒิวิชาชีพนะครับซึ่งได้แก่คุณวุฒิวิชาชีพนักวางแผนการเงิน CFP Certified Financial Planner ครับคือคุณวุฒิวิชาชีพสำหรับนักวางแผนการเงินระดับสากล ที่สามารถให้บริการวางแผนการเงินส่วนบุคคลได้อย่างรอบด้านครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษี การลงทุนประกันเกษียณนะครับ โดยต้องปฏิบัติตามมาตรฐานของ เอฟ พี เอส บี อย่างเคร่งครัดครับ ที่ปรึกษาการเงิน AFPT นะครับ Associate Financial Planner Thailand ครับ คือคุณวุฒิที่ออกโดยสมาคมนักวางแผนการเงินไทยให้การยอมรับนะครับ โดยสามารถแบ่งได้ สอง แบบนะครับ ก็คือด้านสายการลงทุนและสายประกัน แบ่งได้ตามความเชี่ยวชาญที่คุณสอบผ่านเลยครับ โดยสรุปง่ายๆ ก็คือ ถ้าพูดถึงใบอนุญาตนะครับ ก็ต้องเป็น IC หรือ IP ที่ทำให้คุณสามารถให้คำปรึกษาลูกค้าด้านการลงทุนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ส่วนคุณวุฒิวิชาชีพอย่าง CFP หรือ AFPT นะครับ คือมาตรฐานความรู้ความเชี่ยวชาญระดับสากลนะครับ และผู้คนให้การยอมรับด้วยนะครับ ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความน่าเชื่อถือและความเป็นมืออาชีพให้กับคุณครับ อยากเป็น IC IP AFPT หรือ CFP ต้องทำยังไงบ้าง รอติดตามคลิปต่อไปกันนะครับ ที่ศูนย์อบรม ThaiPFA เรามีหลักสูตรครอบคลุมทุกเส้นทางสายการเงินนะครับ พร้อมวิทยากรแนวหน้าที่จะติวสอบให้คุณผ่านชัวร์และฝึกทักษะต่อยอดการทำงานจริงได้อย่างมืออาชีพ ThaiPFA ศูนย์อบรมที่จะทำให้คุณก้าวไปอีกขั้นในโลกการเงินครับ